สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะร่วมกันนะฮะ ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าคุณสมบัติการเป็นโสดาบันนะฮะ ในรายละเอียดโดยประมาณเนี่ยพระอาจารย์ท่านได้ทรงอธิบายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ คุณสมบัติการเป็นพระโสดาบันเนี่ยเพื่อนๆ พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนคหบดี ภัยเวรห้าประการ อันอริยสาวกทำให้สงบระงับได้แล้วในกาลใด ในกาลนั้นอริยสาวกนั้น ย่อมเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยองค์แห่งโสดาบันสี่ประการด้วย และอริยญายธรรม ย่อมเป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้น เห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดี ด้วยปัญญาด้วย อริยสาวกนั้น เมื่อหวังจะพยากรณ์ ก็พึงพยากรณ์ตนเอง ด้วยตนเองได้ ว่าเราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดเดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปรตวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายทุคติวินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นผู้ถึงแล้ว ซึ่งกระแส มีธรรมอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้ธรรมอันเป็นเบื้องหน้าดังนี้ ดูก่อนคหบดี ภัยเวรห้าประการเหล่าไหนเล่า อันอริยสาวกทำให้สงบระงับได้แล้ว ดูก่อนคหบดี บุคคลผู้ฆ่าสัตว์อยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใดในทิฏฐธรรมบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใดในสัมปราชิตบ้าง ย่อมเสวยทุกข์โทมนัสแห่งจิตบ้าง เพราะปาณาติบาตเป็นปัจจัย ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวกผู้เว้นขาดแล้ว จะปาณาติบาตทำให้สงบระงับได้แล้ว ดูก่อนคหบดี บุคคลผู้ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้อยู่เป็นปกติ ย่อมประสบภัยเวรใดในปัจจุบันบ้าง ย่อมประสบภัยเวรใดในเวลาถัดมาบ้าง ย่อมเสวยทุกข์โทมนัสแห่งจิตบ้าง เพราะการถือทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้นั้นเป็นเหตุ ภัยเวรนั้นๆ เป็นสิ่งที่อริยสาวกผู้เว้นขาดแล้ว จากอทินนาทาน